สวัสดีครับ จากร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับมา รีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงชุดโฮมเธียเตอร์นะครับมินินะครับชุดในบ้าน หลังจากไม่ได้ถ่ายกันนาน นะครับผมมาเจอวันนี้นะครับเป็น เซตสองคูณสองนะครับชุดมินินะครับ แล้วก็ power amp หนึ่งแท่นนะครับแล้วก็มิกเซอร์อ่า เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง คอร์ดิตันนะครับอ่ะมาดูกันว่าอะไรบ้างนะครับมาชมสเปคตู้ลำโพงกันก่อนนะครับตู้ลำโพงก็เป็นเสียงกลาง นะครับเป็น อ่า line array นะครับเสียงแหลมก็เป็นคอม ซี สี่ นะครับเป็นแม่เหล็ก Neo นะครับเสียง กลางสิบสองนิ้วก็เป็นของ P Audio ในตระกูล บี เอ็ม สามร้อย นะครับ network ก็เป็น network ของ Major นะครับแล้วก็ตู้ก็เป็นตู้ของทางร้านเรานี่แหละ นะครับผมตู้ P Pro Sound นะครับสนใจสั่งทำตู้ลำโพงนะครับทำได้เลย นะครับ P Pro Sound ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับเจ้าของเดียวกันกับสมจัน ซาวด์นะครับ ทีนี้นะครับตู้ลำโพง sub bass ก็เป็นสูตรเทอร์โบสิบแปดนิ้ว นะครับ อันนี้ก็สั่งทำเลยนะครับขนาดอยู่ที่ห้าสิบสี่ แปดสิบ แปดสิบ นะครับแต่แกงฉีกรองด้วยฟิลเตอร์กันฝุ่นนะครับกันแมลงกัน จิ้งจกหรือว่ากันขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> นะครับผมอันนี้เป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับดอกที่เราใช้ก็เป็นดอกของ ทาดา เจ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับเป็นดอกของโครงหล่อ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แม่เหล็ก สองชั้นนะครับไว้สี่นิ้ว นะครับเป็นโครงออกเทาๆนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือสเปคตู้ นะครับผมสเปคตู้ sub bass แล้วก็กลางแหลม นะครับผมอ่ะทีนี้มาดู เครื่องปรุงของเรานะครับผม อ่ะขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆนะครับ ปลั๊กไฟก็เป็นของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็มีจัดจำหน่ายนะครับจากทางร้านเรา นะครับไฟก็มาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามี delay ตัดสัญญาณในตัวนะครับ อ่าพร้อมสวิตช์เลื่อนนะครับแล้วก็ตัวที่ใช้ทางร้านก็ใช้เป็นชัว อ่า อี ดี สี่ ดี นะครับหน้าจอดิจิตอลนะครับหน้าจอแยกอ่ะติดแล้วนึกว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก <laughs> นะครับอันนี้ขึ้นความถี่ใหม่นะครับผมอ๋ออันนี้เดี๋ยวเพิ่มเสียงนะครับให้มันเท่ากันแล้วก็ cross ที่เราใช้นะครับเป็น cross มาลานี่ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับเป็น cross ดิจิตอล นะครับ ก็เล่นในระบบสองทางไปหาสามทาง นะครับผมตัวนี้ตัดย่านความถี่นะครับอยู่ที่เก้าสิบห้า นะครับเก้าสิบห้าหรือหนึ่งร้อยห้าประมาณนี้นะครับอยู่ที่หูเราชอบอยู่ที่ความชอบก็แล้วกันนะครับ ส่วนเสียงกลางแหลมนะครับเสียงกลางตัดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะสักครู่นะครับอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จริงๆนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความคันกว่าค่าความชันนะครับอยู่ที่ ลบยี่สิบสี่ บี อ่าเอ้ยไม่ใช่ สักครู่นะครับ อันนี้ค่าความชัน อ่ะยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ดี บี นะครับ น่าจะน่าจะนะครับ ถ้าไม่ผิด <laughs> ตัดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ กลางแหลมนะครับ ตอนนี้เป็นกลาง สิบสอง นิ้วนะครับผมมิกเซอร์ที่เราใช้นะครับก็เป็นของ เอ็กซ์ แอร์ นะครับของ Behringer เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับควบคุมผ่านโดยโทรศัพท์มือถือนะครับนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ชมกันนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับสามารถเสียบช่องไมค์ได้นะครับแปดช่องอ่าใช่ไหมสิบสอง ช่องอ๋อพูดผิดครับ สิบสอง <laughs> นะครับ แล้วก็อ่าตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันเยอะเลยนะครับ ควบคุมผ่าน iPad ควบคุมผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าพวกจะเป็นเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ก็แต่งได้ด้วยโปรแกรมนะครับ ควบคุมด้วยโปรแกรม สายที่เราใช้นะครับกก็เป็นของ Summer นะครับ สายสีเหลืองเลย Summer นะครับ Stage สองสอง นะครับสองเนี่ย Summer Cable Germany นะครับ แล้วก็กล่อง rack ที่เราใช้ก็ตัวนี้ก็ลึกประมาณ สิบสี่ สิบสี่ นิ้วนะครับอ่า หก ยู สิบสี่ นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเต็มกล่องพอดีนะครับผมมาแล้วก็ปลั๊กไฟก็เป็นของ Tekron นะครับผมอ่า Tekron ใส่กล่อง rack compact เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ สามพันเก้าร้อย อยู่ที่ร้านนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แถมฟรีอ่า power plug นะครับตอนนี้เป็นเป็นปลั๊กใหญ่นะครับ เป็น power plug ขนาดใหญ่นะครับผม แล้วก็ทีนี้มาดูในส่วนของขุมพลังนะครับ อ่าดูจากกล่อง rack นะครับ เป็นกล่องกล่อง rack ของทางร้านเราใช้เป็นลาย Kevlar นะครับ ลาย Kevlar อย่างดีเลยนะครับผมลิ้นชักนะครับเป็นของ Compact นะครับนี่ เอ ดี ซี ดี นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะครับนี่ลิ้นชักไม้นะครับ แล้วก็ Power Amp ตอนนี้ทางร้านใช้เซตสองคูณสองก็เป็น ที ดี เค รุ่น ที ดี สิบสาม นะครับผม ที ดี เค ที ดี สิบสาม ตัวนี้ถ้าซื้อก็ขาย <laughs> นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม อ่า สติกเกอร์ครบนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ปกติถ้าเล่น สี่คูณสี่ ก็เมกาขับ sub bass นะครับ แต่ตอนนี้เราใช้ใน สองคูณสอง ใช้แค่ power amp ตัวเดียวเล่นในระบบสเตอริโอนะครับ สเตอริโอก็คือแยกอิสระซ้ายขวานั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูว่าวิธีการต่อต่อยังไงนะครับ Channel ที่หนึ่งนะครับ Channel ที่หนึ่งกับสี่ ผมจะให้แยกเป็นอิสระนะครับหนึ่งกับสี่นะครับเป็นกลางแหลม นะครับหนึ่งขับกลางแหลมตัวนี้ นะครับ channel ละหนึ่งดอกนะครับส่วน channel ที่สี่ ก็คือขับตัวนี้ นะครับขับเสียงกลางตัวนี้ แล้วก็สองกับสามนะครับเหลือ sub bass นะครับก็คือฝั่งที่ channel ที่สองก็ขับฝั่งซ้ายมือ นะครับ channel ที่สามก็ขับฝั่งขวามือนะครับเวลาเวลาเราเปิดนะครับทำไมถึงเล่นระบบสเตอริโอนะครับอันนี้ก็ ทางร้านนะครับพอเอามาใช้นี่ก็เพราะว่าอยากได้รูปแบบว่าถ้าเราดูหนังนะครับใน feel ดูหนังนี่สมมุติว่าฝั่งนี้ปั้งปั้งปั้งยิงปืนนะครับจะให้ฝั่งนี้ยิงฝั่งนี้ยิงมันจะได้มิติของเสียงมากยิ่งขึ้น นะครับหรือว่าเวลาเราฟัง sound ดนตรีสด ฟังพวกพวกหมอลำวงใหญ่ๆนะครับ มันจะได้ทอมหนึ่งทอมสองนะครับตึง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 นะครับทอมหนึ่งทอมทอมสอง นะครับอันนี้ก็คือทางร้านที่ใช้ในระบบสเตอริโอ นะครับสายลำโพงที่เราใช้ทีนี้นะครับ ก็เป็นสายเงิน นะครับสายเงินขนาดสองคูณสองจุดห้านะครับนี่สายเงิน นะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็ ยู พี เอส ยู พี เอส สำรองไฟนะครับ แล้วก็ อ่า บีมนะครับบีมสองเก้าห้านะครับตัวนี้ก็มีจัดจำหน่ายนะครับ แปดพันเก้าร้อย ของใหม่นะครับ แล้วก็ทีวี นะครับเป็นของ Sony นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับผมมาสักครู่นะครับ มาแล้วครับกำลังรันนะ นะครับควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือ iPad หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้นะครับ โอเค กดเล่นนะครับ ปั๊บอ่ะเสียงมาแล้วครับ ดูสัญญาณครับทีนี้ ขออภัยเด้อผม นี่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถือถือโทรศัพท์นะครับอ่ะสัญญาณมาแล้วครับมาดีเลย นะครับผมอ่ะทดสอบนะครับ อันนี้ต่อตรงจากทีวีเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แฟลช อี คิว ยังไม่ได้แต่งนะครับ มาแล้วครับ อ่ะแล้วสำหรับระบบนะครับ ตัวนี้ทางร้านไม่ได้จูนไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ตัดเป็นความถี่เบื้องต้นนะครับ ตัดความถี่ให้ถูกต้องตามหน้าที่อย่างเช่น sub bass นี่ ให้ดังเป็นของเสียง sub bass เสียงต่ำไปเลย นะครับ แล้วก็เสียงกลางแหลมก็ให้เขาไปเล่นในย่านความถี่ mid low จนถึง high ไปเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวแม่บ้านบ่นนะครับผม <laughs> เอาโอเคครับผม เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากไว้ด้วยเด้อนะครับ ร้านเล็กๆน้อยๆร้านสมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับผม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ